สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วิชาการงานอาชีพนะคะอ่าคุณครูจะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้า สิบสี่ ค่ะ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า สิบสี่ นะคะ ให้เด็กๆดูภาพแล้วขีดเครื่องหมายถูกลงในวงกลมของภาพที่จัดเก็บของใช้ส่วนตัวได้เหมาะสมอ่าเด็กๆดูภาพที่หนึ่งค่ะ เด็กผู้ชายคนนี้ใช้ผ้าเช็ดตัวแล้วเอามาตาก ผึ่งให้เรียบร้อย อ่าต่อไปค่ะ เด็กผู้หญิงคนนี้ใช้ผ้าเช็ดตัวแล้วเอาไปใส่ไว้ในตะกร้า อ่าแบบไหนที่เรียกว่าเหมาะสมคะอ่าน่าจะเป็นแบบที่หนึ่งเนาะแบบที่สองไม่เหมาะสมเราก็ไม่ต้องทำเครื่องหมายถูกลงไป แบบที่สามวางหนังสือไว้บนเตียงเหมาะสมไหมคะ ไม่เหมาะสมเลย แบบที่สี่เก็บแปรงสีฟัน ยาสีฟันไว้เรียบร้อย ใส่ในแก้วอ่าเหมาะสมทำเครื่องหมายถูกค่ะ และว่าแบบที่ห้าเตียงนอนเวลานอนเสร็จแล้วให้พับให้เรียบร้อย เหมาะสมไหมคะ เหมาะสมค่ะ ต่อไปค่ะแบบฝึกที่สิบห้าแบบฝึกนี้ความจริงแล้วถ้าเราอยู่ที่โรงเรียนคุณครูอุ้ยจะให้เด็กๆนำของใช้ส่วนตัวของตัวเองมาที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็มาบันทึกผลร่วมกันแต่ว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะคะ เด็กๆไม่ได้มาที่โรงเรียนคุณครูอุ้ยจะขอยกตัวอย่างให้ฟังก็แล้วกันเนาะอ่าถ้าคุณครูอุ้ยให้เด็กๆเอาของใช้มาสักสองสิ่งอ่าเด็กบางคนอาจนำแปรงสีฟันหรือผ้าเช็ดตัวมาก็ได้นะคะ อาจจะทั้งแปรงสีฟันและผ้าเช็ดตัวมา ชิ้นที่หนึ่งแปรงสีฟันเอาไว้ใช้เพื่อ แปรงฟัน คุณครูอุ้ยก็จะถามเด็กๆ ถ้าเด็กๆตอบได้คุณครูอุ้ยก็จะให้คะแนนนะคะ ผ้าเช็ดตัวมีไว้ใช้สำหรับอะไรคะ เช็ดตัวใช่ไหมคะ ตอนนี้พอเด็กเอาของใช้ส่วนตัวมาแล้วตอบคำถามคุณครูอุ้ยได้ คุณครูอุ้ยก็จะให้คะแนนโดย ถ้าเด็กบอกชื่อและวิธีการใช้ได้คุณครูอุ้ยก็จะให้ เครื่องหมายถูกต้องในช่องถูกต้องนะคะ ถ้าบอกไม่ได้คุณครูก็จะให้ไม่ให้ถูกต้อง อ่าข้อที่สองใช้ ของใช้ส่วนตัวได้ ใช้แปรงสีฟันใช้ผ้าเช็ดตัวได้คุณครูอุ้ยก็จะให้ถูกต้อง จัดเก็บของใช้ส่วนตัวได้ ถ้าจัดเก็บเป็นบอกวิธีได้คุณครูก็จะให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ความกระตือรือร้นในการตั้งใจปฏิบัติเป็นอย่างไร เราไม่ได้สาธิตอันนี้หน้า สิบห้า คุณครูก็เลยทำให้ดูเป็นตัวอย่างเลยก็แล้วกันนะคะ วันนี้นะคะสิ่งที่สำคัญคุณครูอุ้ยจะให้เด็กๆไปทำข้อสอบนี่ค่ะ หน้า สิบหก เป็นข้อสอบท้ายบทนะคะของหน่วยที่สองที่เราได้เรียนผ่านมาแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูอุ้ยจะให้เด็กๆทำในลิงก์ด้วย แล้วก็ทำในหนังสือด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้พอแค่นี้สวัสดีค่ะ